บรรเลงแล้วท่อง ไรมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืม ลืม
2 1 2 2 2 4 2 3 6
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูทรายอีกแล้วนะคะ
2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7
ในรายวิชาคณิตศาสตร์ป .4 โรงเรียนอนุบาลเคหะบางพลี 10 ปีสปช.นะคะ
14 2 8 16 2 9 18 2 10เป็น 20 2 11 เป็น 22 2 12 เป็น 24
สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนเกี่ยวกับค่าเฉลี่ยเป็นชั่วโมงที่ 2 นะคะแต่จะมีวิธีการคิดที่ให้เราพิจารณาโจทย์ที่ยากเพิ่มขึ้นนิดนึงนะคะ เมื่อวานเนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับค่าเฉลี่ยที่เป็นการให้ตัวเลขมาตรงๆเลยก็คือให้ข้อมูลมาเช่นความสูงเขาก็จะให้ข้อมูลความสูงมาจำนวนกี่คนเขาบอกเด็กๆก็มีหน้าที่นำความสูงมาบวกกันแล้วหารด้วยจำนวนคนใช่ไหมคะหรือถ้าเป็นระยะทางในการขี่รถ หรือเป็นระยะทางหรือเป็นชั่วโมงเงี้ยลูกหนูก็เอาระยะทางทั้งหมดมาบวกกันหารด้วยจำนวนชั่วโมงก็จะได้ จำนวนวันหรือจำนวนอะไรเงี้ยที่เขาถามใช่ไหมลูกอันนี้คือถามแบบตรงตัวแต่วันนี้เขาอาจจะมีวิธีการให้ทำเพิ่มขึ้น เดี๋ยวลองไปดูนะคะว่าทำยังไง สำหรับเรื่องค่าเฉลี่ยเนี่ยเหมือนเมื่อวานที่เขาบอกว่าคือการนำผลบวกของข้อมูลทั้งหมด ถ้าเป็นระยะทางก็คือระยะทางทั้งหมดถ้าเป็นค่าไฟก็คือค่าไฟทั้งหมดใช่ไหมคะหารด้วยจำนวนข้อมูลเช่นจำนวนเดือนที่ต้องหารจำนวนวันที่เขาวิ่งจำนวนชั่วโมงที่เขาวิ่งอย่างนี้ค่ะเอาไปหารได้ก็จะเรียกว่าค่าเฉลี่ย แต่ในวันนี้เนี่ยเขาอาจจะให้ค่าเฉลี่ยมาแล้ว ผลรวมหายไปหรือให้ค่าเฉลี่ยมาแล้ว จำนวนข้อมูลทั้งหมดหายไปเหมือนตัวไม่ทราบค่าลูกตัวที่หายไปอ่ะนักเรียนจะต้องรู้ทันทีว่ามันจะต้องนำไปหารหรือนำไปคูณนะคะเดี๋ยวครูจะพาดู โอเคในแต่ละวันนะคะนักเรียนคิดตามเพชรวิ่งออกกำลังกายได้ระยะทางไม่เท่ากัน ไม่รู้นะแล้วเขาบอกว่าเพชรวิ่งได้6วันรู้ละเรารู้จำนวนวันแล้วใช่ไหมคะว่าเพชรวิ่งได้6วัน ได้ระยะทางเฉลี่ยคำว่าเฉลี่ยคือเขาหาคำตอบให้หนูแล้วว่าได้ระยะทางเฉลี่ย 3,640 เมตรแล้วคำถามสุดท้ายถามว่าเพชรวิ่งได้ระยะทางทั้งหมดกี่เมตรเขาถามทั้งหมดหมายความว่าตัวที่หายไปคือนี้ค่ะนักเรียนรู้นะจริงๆแล้ว มันจะเขียนว่าผลรวม ทั้งหมดใช่ไหมลูกหารกับ จำนวนข้อมูลจริงไหมลูก เท่ากับ ค่าเฉลี่ยดูนะ เดี๋ยวเราลองแทนค่าดูของข้อนี้นะเขาให้อะไรมาบ้างผลรวม ไม่รู้ใช่ไหมคะเขาถามอยู่ไม่รู้ก็จะเป็นช่องสี่เหลี่ยมเลย หารกับจำนวนข้อมูลคือจำนวน6วันใช่ไหมคะ6วันนะ เท่ากับค่าเฉลี่ยนี่ไงค่าเฉลี่ยที่ได้ 3,640 รู้แล้ว นักเรียนลองมองลูกเราเรียนผ่านมาไม่นานนะคะตัวตั้งหายไปของการหารเอาไปทำอะไรนะตัวตั้งหายไปก็เอาไปคูณไง คำว่าทั้งหมดนะถ้าเราไม่พิจารณาในรูปแบบนี้เราจะต้องรู้ทันทีว่า มันคือการคูณนะวิธีทำเด็กๆก็เริ่มเขียนเลย เขียนย่อๆก็ได้เนาะ อ่ะได้ระยะทางเฉลี่ย วันละ 3,640 เมตรนะคะ แล้วก็เลข6ก็คือถ้าเพชรวิ่งใช่ไหม ถ้าเพชรวิ่ง6วันนะคะ เพชรวิ่งได้ระยะทางทั้งหมดทวนโจทย์เลย เด็กๆก็เอา 3,640 คูณ 6 ใช่ไหมคะ เด็กๆคะ อันเนี้ยครูทรายคิดให้ดูเฉยๆนะลูกนะ อันเนี้ย ให้หนูรู้ว่าตัวตั้งหายไปนะ ผลรวมเขาหายไป แสดงว่าวิธีการหาคือเราก็ต้องนำ2ตัวนี้มา คูณกันก็จะได้ตัวตั้งใช่ไหมคะ เด็กๆห้ามทิ้งนะลูก ความรู้เก่ามันเอามาใช้ได้หมดเลยนะคะ โอเค เด็กๆก็เอามาคูณ 0เก็บไว้ก่อนเนาะ6 4 24 ใส่ 4 ทด 2 6 6 3 6 ทด 2 เป็น 38 ใส่ 8 ทด 3 6 38 ทด 3 เป็น 21 ดึง 0 ลงมาค่ะ นี่ เพชรวิ่งได้ระยะทางทั้งหมด 21,840 เมตรนะคะ 21,840 เมตร เสร็จแล้วค่ะ เด็กๆค่อยๆดูว่าเขาให้อะไรมาแล้วยังขาดอะไรนะคะ แล้วก็ตอบเป็นเลขไทยนะคะ กรณีนี้ครูได้ทำให้ดูแล้วนะว่า เขาวิ่งแต่ไม่รู้ว่าวิ่งเท่าไหร่ใช่ไหมคะ แล้วบอกจำนวนวันมา บอกค่าเฉลี่ยมา ตัวตั้งเขาหายไปแล้ว เด็กๆก็สามารถนำไปคูณได้ใช่ไหมคะ ต่อไปลองดูอีกสักข้อหนึ่งค่ะ ข้อนี้ครูได้ยกในแบบฝึกหัดของวันนี้มาเลยก็คือข้อที่4นะคะ คิดตามนะลูกนะ วันนี้เก่งขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ได้รายได้ 1,680 บาท คิดตามนะ วันนี้ทั้งวันเลยเขาได้รายได้ 1,680 บาท ค่าโดยสารเฉลี่ย นี่เขาบอกคำว่าเฉลี่ยมาอีกแล้วใช่ไหมคะ แล้วแต่เขาไม่บอกว่า เก่งเนี่ยขี่รถได้กี่เที่ยวกี่รอบเหมือนกันเนาะ นี่นะ ดูนะวิธีการทำมาลูก หนูก็ลองดูผลรวม ผลรวมก็คือ การหาค่าเฉลี่ยเราต้องเอามารวมกันใช่ไหมคะ รวมเสร็จหารกับ จำนวนข้อมูล วันนี้ก็คือจำนวนเที่ยวใช่ไหมคะ เท่ากับค่าเฉลี่ย ลองมาดูข้อนี้สิแทนค่าอะไรได้บ้าง ผลรวมหมายความว่าวันนี้เขาขับรถมอเตอร์ไซค์เขาได้รายได้ 1,680 บาทใช่ไหมคะคือทั้งวันเนี่ยได้รายได้ 1,680 บาทเด็กๆก็เขียน 1,680 บาทลองแทนค่าดูนะคะ หารกับ จำนวนข้อมูลหมายความว่าถ้าเขาวิ่งได้มอเตอร์ไซค์ได้ 1,680 บาทรู้ไหมเขาวิ่งกี่เที่ยวไม่รู้ก็เป็นช่องสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะนี่ไงเขาถามอยู่ตรงนี้นะเสร็จแล้วเฉลี่ย ก็คือตรงนี้เฉลี่ยได้35ใช่ไหมคะเด็กๆก็แทนค่าด้วย35เสร็จแล้วลองมองอันนี้คือในเศษกระดาษนะคะมองดูสิคะลูก ตัวอะไรหายไป ตัวหารหายไปครูทรายสอนแล้วบทที่3ตัวหารหายไปเอาไปหารใช่ไหมคะเอาตัวที่เหลือนั้นมาหารกันนั่นเองอ่ะทีนี้เริ่มเลยนะเราจะเริ่มเอา 1,680 ตั้งเนาะเด็กๆก็เขียนเลยตามโจทย์ เก่งขับ มอเตอร์ไซค์ รับจ้าง มีรายได้ 1,680 บาทค่ะ ต่อไปก็เขียน35ใช่ไหมก็คือค่าโดยสาร เฉลี่ยคำว่าเฉลี่ยรู้ทันทีว่าคือค่าเฉลี่ยแน่นอนลูก เที่ยวละ35 บาท ทวนโจทย์ไปเลยวันนี้เก่งขับมอเตอร์ไซค์ได้ใช่ไหมคะ วันนี้เก่งขับ มอเตอร์ไซค์ รับจ้าง ก็ 1,680 นะ หาร35โอเคพอเรารู้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวครูขออนุญาตลบตรงนี้นะลูกนะ มาตั้งหารกัน35คูณอะไรได้16ไม่มีใส่0เนาะ เดาต่อ3คูณอะไรได้16ใกล้เคียง3 5 15เนาะอาจจะเป็น3 5 15หรือ3 6 18เนาะลองดูนะคะ35คูณ5 5 5 25ใส่5ทด2 5 35 16 17เกินใช่ไหมคะก็เป็น35คูณ4เนาะ4 5 20ใส่0ทด2 4 3 12 13 14เสร็จแล้วก็ใส่4ตรงนี้แล้วใส่140ลงไปลบกันเหลือ8เหลือ2ดึง0 35คูณอะไรได้280หรือ3คูณอะไรได้28ใช่ไหมคะ3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27ลองคูณ9ดูเนาะไม่คูณ9ก็คูณ8นะคะ35คูณ9 9 5 45ใส่5ทด4 9 3 27 27นะคะบวก4เป็นเท่าไหร่31โอ้เกินใช่ไหมคะลองเอา35คูณ8ดู8 5 40ใส่0ทด4 8 3 24บวก4เป็น28ตรงเป๊ะเลยใส่8ลงไป280ลบกันเหลือ0คำตอบที่ได้คือนี่48เที่ยวใช่ไหมคะแสดงว่าเก่งเนี่ยเขาขับรถวันเนี้ยพูดง่ายๆถ้าพูดเป็นภาษาพูด48รอบไงวันเนี้ยส่งผู้โดยสารอะ48คน48เที่ยวนั่นเองนะคะสรุปตอบเป็นเลขไทย48เที่ยวค่ะถ้าใช้วิธีการคิดแบบครูทรายหนูจะไม่งงใช่ไหมลูกก็คือพยายามแทนค่าลงไปในค่าเฉลี่ยก่อนสูตรการหาค่าเฉลี่ยทวนอีกหนึ่งรอบผลรวมผลบวกนั่นแหละลูกหารกับจำนวนข้อมูลเท่ากับค่าเฉลี่ยหนูก็ลองดูว่าในแต่ละโจทย์เนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างแล้วลองแทนค่าลงไปนะแทนค่าเสร็จหนูจะรู้ทันทีว่าอะไรหายไปแต่ถ้ากรณีข้างหลังหายไปเด็กๆก็หารกันปกติใช่ไหมคะแต่ถ้าตัวตั้งหายไปเอาไปคูณตัวหารหายไปเอาไปหารก็คือเราเรียนตั้งแต่บทที่3แล้วใช่ไหมคะเนาะแล้วก็เราจะสอบกันในวันจันทร์นี้นะคะที่จะถึงเพราะว่าวันนี้เป็นชั่วโมงสุดท้ายแล้วของบทที่4นะคะเราจะสอบท้ายบทกันในวันจันทร์นะคะก็คือวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ถ้านักเรียนว่างนักเรียนทบทวนนะคะเพราะว่าวันจันทร์เราจะได้สอบเก็บคะแนนในบทที่4แล้วก็จะขึ้นบทที่5นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยครูทรายมีตัวอย่างให้2ข้อซึ่งข้อ4เฉลยไปแล้วนะคะนักเรียนก็ดูง่ายๆอะลูกอย่างเช่นในข้อนี้พลอยสอบวิชาคณิตศาสตร์3ครั้งอ่ะได้จำนวนข้อมูลมาแล้วใช่ไหมนี่อันนี้อ่ะผลรวมแป๊บนึงนะครูทรายเขียนผลรวมอันนี้เขียนในเศษกระดาษนะหารด้วยจำนวนข้อมูลทวนอีกแล้วเท่ากับค่าเฉลี่ยโอเคลองดูซิค่าเฉลี่ยได้มา24ใช่ไหมคะก็แทนไป24 3ครั้งคือจำนวนข้อมูลแน่ๆหารได้3แน่นอนคะแนนรวมรวมก็คือผลรวมนี่เห็นแล้วว่าตัวตั้งหายไปเด็กๆต้องรู้ครูทรายสอนไปแล้วเมื่อกี้ใช่ไหมคะตัวตั้งหายไปเอาไปทำอะไรนะถ้ารู้แล้วว่าเอาไปทำอะไรเด็กๆก็เริ่มเขียนเลยว่าพลอยได้คะแนนเฉลี่ย24คะแนนพลอยสอบคะแนนพลอยสอบวิชาคณิตศาสตร์3ครั้งพลอยสอบวิชาคณิตศาสตร์3ครั้งได้คะแนนรวมเด็กๆเอามาทำอะไรกันก็ตามที่ครูทรายสอนไปแล้วนะคะนะ ก็คือทั้ง4ข้อนี้อยู่ในแนวทางเดียวกันเลยนะคะมีแค่คูณกับหาร2อย่างนักเรียนลองไปดูแล้วกันว่าเอ๊ะผลรวมหายไปหรือว่าจำนวนข้อมูลหายไปนะ ลองดูนะคะอะไรหายแล้วค่อยๆคิดตัวตั้งหายไปเอาไปคูณนะแต่ถ้าตัวหารหายไปล่ะผมจะต้องเอาไปหารนะดูวิธีการทำให้ดีนะคะ ตั้งใจทำนะคะวันนี้มี4ข้อครูเฉลยไป1ข้อแล้วก็จะเหลือแค่3ข้อ รบกวนนิดนึงนะคะสำหรับนักเรียนบางคนทำงาน ไม่เรียบร้อยเขียนลายมือคืออ่านไม่ได้เลยนะคะ ยังไงแก้ไขนิดนึงนะคะเดี๋ยวยังไงครูทรายจะไปไล่ดูอีกทีนึงแล้วก็จะไปบอกนะคะว่าใครบ้างที่ทำงานยังไม่เรียบร้อยเพราะว่าเราอยู่ป.4 แล้วนะคะ ฝึกทำงานให้เรียบร้อยบางคนเขียนแล้วแบบผิดแล้วไม่ใช้ลิควิดนะลูกใช้ปากกาขีดค่าเลอะเทอะไปหมดเลยนะคะโอเคสำหรับวันนี้มีเท่านี้นะคะ ทำเสร็จแล้วอย่าลืมทบทวนนะคะเพื่อเอาไว้สอบในวันจันทร์นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ